นี่ทำมานานเท่าไหร่แล้วอะคะ
3 ปี
3 ปี
<laughs>
นานมากก็นานมากเหมือนกันเนาะแล้วต่อมาก็มีการแต่งเพลงเองด้วย
นานไหมนาน ใช่
เป็นมายังไงคะ
คือ ผมเข้าไป สตูดิโอเนี่ยที่พวกผมเข้าไปทำนะฮะ
ค่ะ
บังเอิญเป็นสตูดิโอที่พี่บอยโกสิยพงษ์
อืม
เขาไปอัดนะครับ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสเจอเขาเขาสอนวิธีการ แต่งเพลงกับน้องชายผม
อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะแล้วน้องชายผมเนี่ยภาษาไทยดีกว่าผมครับ
ค่ะ
เวลาเขาแต่งเขาจะมีสัมผัสนอกสัมผัสในอะไรของเขานะฮะ
โอ้โฮ
อ่า
อ๋
ใช่
อ
ทีนี้ก็ เพลงแรกเพลงที่แต่งที่ ผมชอบก็คือเพลงเกี่ยวกับ ความฝันเป็นของเธอชื่อเพลงความฝันเป็นของเธอนะฮะคือเหมือนกับว่า
อืม
ชีวิตเรา กำหนดได้ความฝันของเรา
อืม อืม
เราไปให้ถึง ความฝัน เป็นของเธอ ชีวิตก็เป็นของเธอ อย่าให้มันเป็นแค่ฝัน ที่ลืมตาก็จางหายออกเดินทางไปให้ถึงจุดหมาย ของเธอ
มีไอดอลไหมคะ
มีครับ
นี่
Brian McKnight กับ R.
อืม
Kelly
Brian McKnight มีสักเพลงไหมคะลองร้องให้ฟังหน่อย
มี Back at One
โอเค
<laughs> โอเค
ตายรู้เลยว่ารุ่นเดียวกัน <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
นิดเดียวโอเคก็ Now everyone in the house say one You're like your dreams come true. Two Just wanna be with you. Three Hey girl, it's plain to see that you're the only one for me. And four Repeat step 1 through 3 5 Make you fall in love with me.
โอเคเพราะเพราะค่ะทำไมถึงชอบ Brian McKnight อะคะ
ผมชอบสไตล์การร้องเขามากครับ
ทีนี้ให้ฝากผลงานละกันเนาะว่ามีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามบ้างค่ะแล้วก็ช่องทางการติดตามด้วยจะสามารถติดตามคุณเท็ดดี้ได้ทางไหนบ้างค่ะ
เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ search ว่า The Red Toilet นะฮะผมมันจะมีคลิปวิดีโอขึ้นมา คุณสามารถกดเข้าไป Home Page ได้ครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ก็เช่นเดียวกัน ก็คือเข้าไปที่search tab นะครับ แล้วก็ The Red Toilet type เข้าไปนะครับ ก็จะ เข้าไปที่มันจะมีแฟนเพจขึ้นมาครับผมผมจะอัปเดต
ค่ะ
คลิปต่อ ๆ ไปก็คือจะต้องมีในนั้นแน่นอนครับ
โอเคค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้เพลงอยากจะขอเพลง <laughs> เข้าไปแฟนเพจได้นะคะก็ไปพูดคุยกันได้เนาะ
<laughs> ครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเท็ดดี้มากๆเลยนะคะที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้เราฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
และแน่นอนมารายการเรานะคะคุณเท็ดดี้ก็มีคลิปพิเศษนะคะมาฝากแฟนๆรายการมาโชว์คลิปด้วยค่ะเดี๋ยวจะเปิดปิดเบรกนี้นะคะส่วนช่วงหน้านะคะมาแชร์คลิปรออยู่เช่นเคยพักสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับผมต้องทำคลิปพิเศษให้มาโชว์คลิปนะฮะรายการนะฮะก็มีเพลงที่จะมอบให้นะครับผมเป็นเพลงเกาหลีนะเพราะผมอยู่เกาหลีนะครับผม hiking อยู่นะฮะฮันลาซันนะฮะหรือว่าฮันลา Mountain นะครับผมโอเค เริ่มแล้วนะ 이제 꿈처럼 내 맘은 그대 곁에 가만히 멈춰서요. 한순간도 깨지 않는 끝없는 꿈을 꿔요. 이제 숨처럼 내 곁에 항상 쉬며 그렇게 있어주면 Nothing better, nothing better than you. 이제 꿈처럼 내 맘은 그대 품에 가만히 있어주면 한순간도 깨지 않는 끝없는 꿈을 꾸죠. 이제 숨처럼 내 곁에 항상 쉬며 그렇게 있어주면 Nothing better, nothing better than you. Nothing better, nothing better than you. Nothing better, nothing better than you. จบแล้ว ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้ไปออกรายการนะฮะ รายการมาโชว์คลิปนะฮะ ก็หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้สนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมจะกลับไปเมืองไทยแล้วก็ไปทำเพลงของผมครับ 간다 บ๊ายบาย มาโชว์คลิป사랑해요.
MashowClip.